สวัสดีครับทุกท่าน Changsuek Booster อี พี นี้เราจะมาไขข้อข้องใจของใครหลายๆคน ว่ารอยเปื้อนที่ปรากฏบริเวณหน้าอกของนักฟุตบอลบางคนนั้น มันคืออะไรกันแน่ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เหงื่อแน่ๆครับ หรือคราบสกปรกใดๆ เพราะดูจากลักษณะเปียกชุ่มเป็นวงมันวาว คล้ายกับครีมอะไรสักอย่างมากกว่า โดยครั้งนี้ทีมงานช้างศึกเราได้ค้นข้อมูลมาให้แล้วว่า เจ้าสิ่งนี้ก็คือวิกวาโปรับนั่นเอง แน่นอนว่าเจ้าการบูนจากน้ำมันยูคาลิปตัสหรือวิกนี้มีสรรพคุณหลายอย่างเช่น ช่วยลดอาการคัดจมูก ป้องกันแมลงกัดต่อย ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือบรรเทาอาการปวดหัว ด้วยประโยชน์สารพัดหลากหลายขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่จะมีนักกีฬาในโลกลูกหนังบางคน เลือกจะใช้มาเป็นเคล็ดลับในสนาม เหมือนกับที่เราคุ้นตาในการเห็นนักเตะบางคนเคี้ยวหมากฝรั่ง ทีมงานช้างศึกเราได้พบว่านักเตะคนแรกๆที่บุกเบิกการใช้วิกเพื่อช่วยในการหายใจนั่นคือ ปาตริก วิเอร่า อดีตกองกลางจอมทัพของปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเอง ภาพจำที่นอกจากสไตล์การเล่นของเขาแล้ว นั่นคือรอยเปื้อนตรงบริเวณหน้าอกของเขา เวลาที่กล้องโคลสอัพไปหา แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีนักเตะที่มีรอยแบบนี้มาให้เห็นกันบ้าง เช่น เฟดดิก ลุงเบิร์ก โคโลตูเล่ ดิมิท่าเบอร์บาตอฟ แดเนียล สเตอริด หรือในปัจจุบันก็มีอย่างวีนิซิอุส จูเนียร์ก็ใช้เหมือนกัน โดยเหตุผลหนึ่งที่พวกเขาเลือกใช้เทคนิคนี้ ด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นของยุโรปทำให้นักเตะบางคนมีอาการคัดจมูกหายใจไม่ออก เราจึงเห็นนักฟุตบอลหลายคนสั่งน้ำมูกกันอยู่บ่อยๆ และตรงนี้เองที่วิกเข้ามามีส่วนช่วยลดอาการคัดจมูกทำให้รู้สึกหายใจได้อย่างเต็มที่ ด้วยความรู้สึกเย็นจากฤทธิ์ของเมนทอลที่สูดเข้าไป รู้แบบนี้แล้วคงหายสงสัยกันแล้วว่ารอยตรงหน้าอกนั้นไม่ใช่คราบเหงื่อหรือรอยสกปรกแต่อย่างใด ในทัพช้างศึกของเราก็มีนักเตะใช้เคล็ดลับนี้เหมือนกัน นั่นก็คือเจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ที่ในทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา เราจะสังเกตได้ว่าที่หน้าอกของเสื้อศูนย์หน้าขวัญใจแฟนๆรายนี้ ก็มีเคล็ดลับที่เรานำมาฝากกัน และนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่เรานำมาฝากกัน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเคยมีใครลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง หรืออยากให้เรานำเสนอเคล็ดลับไหนอีก ก็บอกกันมาได้นะครับ Changsuek Booster ของเราจะพาแฟนๆช้างศึกไปไขข้อข้องใจให้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ